เนี่ยค่ะ เห็ดชนิดนี้ อยากรู้จังเลยว่าคือเห็ดอะไร แต่เป็นเห็ดพวกโพลิพัวนั่นแหละค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า อยากรู้จังเลย ดอกโต สวยด้วยนะ นี่ค่ะ สวยด้วย อยากเจอเบิร์ชโพลิพัวดอกขนาดนี้จังเลยค่ะวันนี้น่ะ เห็ดหลินจือ นี่ค่ะ ดอกก็เริ่มเลยเยอะมาก ให้ดูแค่นี้นะคะ ที่เขารีบ นู่นน่ะ เป็นหลินจือทั้งนั้นเลยอ่ะ รอบตอเลย แต่ไม่มีที่ตาก อยากเก็บแต่ไม่มีที่ตากค่ะ ตรงนี้อีกนะ เนี่ย มันเกิดอยู่ค่ะ ตามพื้นค่ะ เห็ดทั้งนั้น หลินจือทั้งนั้น มีเห็นนี่ตรงนี้สองกอ แต่กอนี้ถ้าจะใหญ่คือกอนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้อีกกอหนึ่ง โอ้โห รากติดพื้นเลยค่ะ สงสัยแก่แล้วแหละ ถ้าขนาดนี้แล้วมันจะมีหนอน เหมือนหนอนแมลงวันค่ะ โอ๊ย ไม่เอาไปนะคะ มีกอเล็กๆอยู่กอหนึ่งตรงนั้นน่ะ เสียใจมากเลยกอเนี้ย ตั้งใจจะมาตัดให้เขากอใหญ่ๆ ที่ครั้งก่อนตัดกอนี้ไปค่ะ ไหนลองดูกอนี้สิ ยังมีตอพวกนี้ไม่โตแล้วค่ะ เสียดายมากเลย นี่ค่ะ จะโตอีกนะคะ จะยังไม่ตัดให้ดูนะคะ กอนี้ เพราะยังจะโตอยู่ค่ะ จะต้องโตอีก จะตัดกอนี้ให้ดูค่ะ นี่นะคะ ยังสดอยู่ มันยังไม่ตัดนะคะ อันนั้นก็ยัง เพราะว่าอีก 4 วันเขาก็จะโต นี่ก็เหมือนกัน นี่จะโตเป็นกอใหญ่มากค่ะ จะลามใส่กันนะ เป็นกอใหญ่มาก ไว้อีก 4 วันค่อยมาดูนะคะ ส่วนเนี้ยค่ะ หนอนไช ไว้คอยดู พวกนี้เขาจะโตลามเข้าหากัน จะดูเป็นเหมือนกอเดียวค่ะ เนี่ยจะลาม ไว้มาดูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ยังไม่ตัด เพราะยังเล็กอยู่ค่ะ ที่เสียดายคือเสียดายกอเนี้ย เสียดายมากเลยค่ะ ส่วนกอนี้ไม่โตขึ้นแล้วค่ะ คงต้องตัดแล้วค่ะวันนี้ โอ้ย โทษนะไส้เดือน โอ้ย เห็ดจะเสียแล้วค่ะ ไม่พอแล้ว โอ้ย อ๋อ ยังไม่โดนตอเลยนะเนี่ย มันหา โอ้ย สวยไหม สวยค่ะ สวยไหมคะ สวยจังเลย ขอ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ สวยจังเลย สวยจริงๆ เขาอยู่สามสาวนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอเขาโตแล้วก็ติดกันเป็น พอโตแล้วติดกันเป็นดอกเดียว นี่ค่ะ
เธอเห็นอยู่ต้นเดียวไม่ใช่เหรอ
พี่ แก่แล้วค่ะนี่ ยังไม่แก่ค่ะ ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่เลย นี่ ยังไม่แก่ เข้ามาเกิดในซอก ไม่ต้องงัดเลย ดอกนี้อย่าตัดเลยค่ะ สงสารดอกเล็กเนี่ย
เก็บเห็ดยาเบิร์ชนะคะ นี่เป็นเห็ดยาปีต่อปี ถ้าไม่เก็บก็จะแห้งแบบนี้ค่ะ สวยจัง สวย อันนี้แก่ นี่ยังมีดอกเล็กๆอยู่ตรงนั้นอีกนะคะ เห็ดยาเบิร์ชเนี่ยเขาจะเกิด บนขอนต้นเบิร์ชตอเบิร์ชขอนเบิร์ชที่ตายแล้วนะคะไหนลองดูสิ โอ้โหแต่มันแฉะ โอ้ พี่จะเอาอีกไหม มันแฉะเข้าไปไม่ได้ค่ะ เข้าไปไม่ได้ ตรงนั้นอีกเยอะเลยค่ะ
เป็นสองกอ สีน้ำตาลกับสีเทาเขาเกิดอยู่ด้วยกันนี่ค่ะ ส่วนกอนี้ไม่เก็บนะคะ นี่ โอ้โห แค่3 วันเขาก็บานแล้วนะคะเนี่ย แต่มันไม่คุ้มกับค่ารถที่จะมาถ่ายคลิปเห็ดดอกส้ม โอ้โห ถ้าบานนี่สวยมากค่ะ ตอนนี้ดอกยังเล็ก โอ้โห สวยจังเลยค่ะ แต่เจ้าของบ้านเขาพยายามกำจัดนะคะ แต่อันนี้เขาคงมองเห็นแล้วค่ะ นี่ อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง นี่ค่ะ นู่นนะ โอ้ย สวยมาก สวยจังเลย สวยจนไม่อยากเดิน สวยจนไม่อยากเดิน เดินจากไปเลยค่ะ สวยจริงๆ โอ้ สวยอะไรแบบนี้เนี่ย ยังเป็นดอกตูมๆค่ะ เห็ดดอกส้ม โอ้ย สวยมากเลย ถ้าบานเนี่ยกอเบ้อเริ่มเลยค่ะ ยิ่งจะเห็นชัด ดูกอนี้ นับไม่ถ้วนเลยว่ากี่ดอกค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ ดีแหละ รู้สึกมะรืนเนี่ยฝนจะตก ฝนตกแล้วเห็ดจะได้สวยๆ อ๋อ ดีจังเลย ดอกไม่มีตำหนิเลยค่ะ ดูสิ ดูให้ดูสองดอกนั้นค่ะ สองดอกนั้นแห้ง นั่นน่ะ สวยจังเลย สวยจังเลย สวยจริงๆ โอ้ย สวยอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าขับตะเวนรอบๆเมืองนะคะ จะเจออีกเยอะเลย สวยจริงๆค่ะ โอ้ย สวยสวยสวย ของบ้านหลังนี้นะคะ เคยมีเห็ดดอกส้มเนี่ยเยอะมาก แต่ปีนี้เขาตัดทิ้ง เห็นไหมคะ พอตัดทิ้งยังมีรอบสองมาเกิดอีก ถึง <laughs> กำจัดไม่มีทางกำจัดได้หรอก ให้ดูขาเห็ดค่ะ ขาเบ้อเร่อเลย โอ้โห ว้าย นี่อีก นี่ กำจัดยากค่ะ โอ้โห อันนี้เน่า คงเกิดก่อนนั้นก็เน่าค่ะ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดไหม คงเน่าค่ะ นี่ก็เน่า ส่วนกอนี้นี่ก็เกือบเน่าแล้วนะคะเนี่ย เสียดาย พี่เขามองเห็น ขับตะเวนแล้วพี่เขามองเห็น ส่วนกอนี้ยังไม่เน่า แปลกนะ เห็ดเน่าได้ยังไง ปกติเห็ดพิษนี่ไม่เน่าง่ายๆนะคะ โอ้โห เหมือนเต่าเลยอ่ะ เหมือนเต่าเลย กอเนี้ย <laughs> ไม่ใช่น้อยๆค่ะ เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห แข็งโป๊กเลย โอ้ย แข็งโป๊กเลย แล้วเนี่ยพวกดอกเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะโตไหมนะ สวยจังเลย นี่ยังไม่บานนะคะ ยังดอกตูมอยู่ ยังตูมๆอยู่ สวยมากเลยอ่ะ สวย ยังเมื่อกี้มองเห็นอีกกอหนึ่งทางนี้ นี่อยู่ทางนี้ค่ะ เนี่ย มันเป็นกอเล็กอยู่ นี่ ทุกทีนะคะ ยกเว้นปีนี้นะ เห็ดดอกส้มเนี่ยจะบานเต็มสนามเลย แล้วมันเป็นสนามที่เป็นเนินสูงขึ้นมา แต่ว่าเขากำจัด เลยมีอยู่เท่านี้ แค่นี้ก็สวยนะเนี่ยค่ะ